ครับ สวัสดีครับผม อยู่กับชูลูอีสานไมโครซิ่งครับ ต่อโอครับ ต่อโอ ผมต่อโอ <laughs> กลัวเขาไม่รู้ โอ้ย ตรงนี้มันหาที่กดเงินไม่ได้เลย ตังค์ก็หมดแล้ว เอ ที เอ็ม ก็ไม่มีครับ ต้องเข้าเมืองวะ <laughs> โทรศัพท์ผมมันสัญญาณมันหายครับ พอผมเข้าไปในห้างอ่ะ ผมอยู่ข้างนอกมันมีนะ เข้าไปในห้างปุ๊บ มันสแกนไม่ได้เลย มัน มันเหมือนแบบ มันขาดไปเลยนะ มัน โอ้ย เซ็งมากเลย สงสัยอยากได้เครื่อง เครื่องนี้ใช้มานานแล้ว ห้า ห้าปีแล้วครับ จะเข้าหกปีนี่แหละ ใช่ไหม ใช่ ตั้งแต่มา ถือว่าทนนะ ดูเขาเทครับ เขาใช้ครูตักเขาเลย น่าจะมี ท่ออะไรลำเลียงลงอ่ะ ง่าย เอานั่นแยก <laughs> ไม่มีวายเนาะ ก็ตั้งแต่มาก็ทำโอได้กี่ชั่วโมงเองนี่ นับได้เลยครับ ไม่เยอะหรอก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชั่วโมงเอง มาได้กี่วันแล้วเนี่ย มาตั้งแต่ วันที่ยี่สิบเก้า มายี่สิบเก้า เอาลุย สองคนนั่นแหละ เอาให้ ตดแตกไปเลย <laughs> โอ้โห กล้องผมมันไม่ค่อยชัดแล้วนะ ทุกวันเนี่ย แต่ก่อนชัดอยู่ ตอน อะไรนะ ตอนออกจากร้านอะ ชัดแจ๋วเลยอะ พอมาอยู่สัก วันสองวันเนี่ยไม่ค่อยชัดอะ <laughs> ว้า ตากอย่างงี้หมดไหมนี่ ติดพุงกีไหมนี่ เออ พูดถึงวายเมื่อกี้เองครับ ไปเอาวายไปแล้ว วายวาย วายวาย ผมจะไปเติมให้อีกนะ ได้ไปแล้วสองหลุม จะเสร็จไหมเนี่ยผมก็ รอแต่ตะเลิดอีกครับ เหมือนวันนั้นตะเลิดเลย ตะเลิดก็ไม่รู้จะจดเอาอย่างไงนะ แถมแถมครับ ถือว่าช่วยเหลือกัน <laughs> สบายเลยครับรถปูน นี่ที่นี่เขาจะ เทคอนกรีตก่อนเลยนะครับคอนกรีตอ่ะเขาเทเลยทำถนนเลยครับวิ่งเลย ยอดอ่ะ เทรอบเลยครับรอบโรงงานอ่ะ เขาวางแผนไว้ดีมาก นี่ครับติด เส้นประโคนชัย ติดเส้นประโคนชัยไปบุรีรัมย์นะครับ เฮ้ย บุรีรัมย์ไปประโคนชัย <laughs> ห้วย อยู่อะไรครับศูนย์บำบัด อะไรนะ ศูนย์อะไรนะ อืมเขาเรียกอะไรนะ อ๋อใส่ตรงกลางอ่ะ มัวแต่คิดเรื่อง ศูนย์บำบัด <laughs> ศูนย์พินิจเออ เขาไม่ได้เรียกว่าเรือนจำอุ้ยช่วยกันด้วยอ่ะปลาปุ๊บ <laughs> โอ้โทษทีโทษที มือมันลั่น สถานพินิจครับใช่ โอ้ยคิดตั้ง คิดตั้งหลายชั่วโมง โอ้ ทุกคนว่าเสื้อดำนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ ผมว่าผู้ชายนะเอ้ยแต่ผมว่าผู้หญิงนะ น่าจะทรงทอมนะ ทำงานเหมือนผู้ชายเลย วายวายวาย มีวายจี้ครับวู้ แรกผมกะว่าจะไปซื้อกับข้าวซื้อของนะครับ ไม่ทันอีกอะ แถวนี้มันกับข้าวมันจะหมดเร็วนะครับห้าโมงนี่หมดแล้วเพราะเขาขายกับข้าวถุงกันนะครับ ตรง ค่ายทหารนะครับ ตรงค่ายทหาร มีกับข้าวถุงขาย ถ้าเราไปดึก สมมติว่าผมเลิกงานเออก็ทุ่มหนึ่งอะ ไปไม่มีนะครับ เกลี้ยงออดหลอด ว่าจะเอารถออกไปนั่นโอ้ รถกระบะก็ยางอ่อนด้วย จุดข้างใน ไม่รู้จะพูดอะไร โอ้ ผมหุงข้าวเช้าเลย เช้า เที่ยงเย็นเลยนะ คือมันกินไม่หมดอ่ะ กินนิดเดียวผม ช้อนหนึ่งมั้ง ช้อนหนึ่งเกือบไม่หมดอ่ะ <laughs> พูดเกินนะช้อนหนึ่งยังไม่หมดนะ ผมจะไปหาซื้อพริกซื้อกระเทียม หอม พริกกระเทียมหอม แล้วก็ซอส น้ำตาลอู้ซื้ออะไรอย่างครับ ผมไม่ได้ไปเอาของเองอ่ะของมายังไม่ครบเลย อยู่บ้านหมดเลยครับ อยู่บ้านนะ <laughs> อยู่บ้านพี่ตินนะ ถ้าผมไปผมได้มาครบทุกอย่างเลยอันนี้ ไม่รู้จะอันนี้นะ ต้องหาวันลอยไปอะ ไปสักวันโอ้ตอนเย็นไปเลย กิโลนะจากนี้ ครับสำหรับที่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ